กลับมาดูงาน ขอบยางตู้เย็นวันนี้ครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ วันหยุดครับ แต่เราไม่หยุด นะครับ เพราะว่า กินทุกวันครับ ใช้ทุกวัน ก็ต้องหา เข้าทุกวันเหมือนกันนะครับหยุดไม่ได้ ขอบยางตู้เย็นวันนี้นะครับเป็น ตู้เย็นสองประตูนะครับ ยี่ห้อ LG ครับลูกค้า บอกว่าเปลี่ยน ทั้ง ประตูด้านบนและด้านล่างนะครับ ก็ไปวัดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาวัดขนาดกัน อันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตามขนาดนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าไม่มี ขาตั้งโทรศัพท์นะครับ ก็ทำงานคนเดียววันนี้ครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วตามขนาดที่ ได้วัดกับ ตู้เย็นนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าจะพูดจริงๆก็ ต้องมีชั่วโมงบินนะครับเพราะว่าการทำพวกนี้มันก็ต้องใช้ประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัดแม่เหล็กครับ ตามขนาด นะครับ ตัดแม่เหล็กเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็การสอดแม่เหล็กเข้าไปใน รูขอบยางนะครับ หลังจากสอดแม่เหล็กเข้าไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับไม่ได้ สอดให้ดูเพราะว่า ทำงานคนเดียวครับไม่มีคนถ่ายให้นะครับตอนนี้ก็แม่เหล็กสอดเข้าไปแล้วครับ ทีนี้ก็เข้าบล็อกนะครับ ตัดสี่สิบห้าองศาครับ เพื่อที่จะ ไปเข้า นะครับ แล้วก็มันจะมีฮีเตอร์ฝั่งนี้ครับที่เสียบไว้ รอแล้วครับก็คือ เอาขอบยางมาแล้วก็ประกบเข้ากับฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์เขาจะทำความร้อนในการละลาย ขอบยางประตูครับ ขอบยางตู้เย็นนี้แล้วก็เราก็ ประกบขอบยาง สองเส้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับไม่ได้ว่า หวงความรู้นะครับแต่ว่า ทำคนเดียวครับมันถ่ายไม่ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นฮีเตอร์ที่สั่งจากเพื่อนช่างด้วยกันมานะครับ ผม ทำเองไม่ได้ก็ต้องซื้อเขานะครับ ตัวนี้ก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับบล็อกนะครับ ตาม แอป ต่างๆนะครับ ที่เขาขายหรือว่าสั่งจากเพื่อนช่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ อืมก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เคยทำให้ดูอย่างละเอียดแล้วนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ในช่อง YouTube ของช่างป๋องอุบลนะครับ การทำแบบละเอียดนะครับ รู้สึกว่าจะมีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมทำนะก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดอยู่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตอนนะครับ ก็ติดตาม ไปดูใน YouTube เอาก็แล้วกันนะครับ แบบละเอียดนะครับ วันนี้ทำคนเดียวครับ เพราะว่า ลูกน้องลานะครับ เป็นวันอาทิตย์ ก็ต้องทำงานคนเดียวครับ ไม่ได้หวงความรู้ความรู้อะไรหรอกครับ เพราะว่า เราถ่ายไม่ได้จริงๆครับ ในระหว่างที่รอฮีเตอร์ รอฮีเตอร์ให้ให้ทำความร้อนนะครับ แล้วก็ ขอแนะนำอุปกรณ์เลยดีกว่านะครับตรงนี้ก็คือบล็อกครับ มีด้วยกันหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์นะครับ อ่าแล้วก็ มีไม่กี่อย่างนะครับที่ใช้นะครับ แล้วก็มีกรรไกรนะครับ อ่า ที่ขาดไม่ได้ก็คือตลับเมตรนะครับคัตเตอร์นะครับอันนี้สำคัญนะครับคีมตัด ครับ อุปกรณ์ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไม่มีเยอะนะครับ มีเท่านี้จริงๆครับ ใคร สนใจนะครับ ขอบยางตู้เย็นมีปัญหานะครับ ติดต่อได้นะครับ ยินดีให้บริการถึงบ้านเลยนะครับ หลังจาก เข้าขอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับประมาณนี้สวยไม่สวยก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนครับ ผมก็ยังทำไม่สวยเท่าไหร่ครับ เอ่อก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปก็เป็นการ มาร์กวัดขนาด จริงๆเลยทีนี้ คือตามขนาดของขอบยาง ของตู้เย็น ที่เราวัดนะครับ ของเอ่อตู้เย็นเครื่องนี้ก็อยู่ที่นะครับอันนี้ประตู ชั้นบนนะครับอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดคูณ เอ่อสี่สิบสองครับ ตัวนี้ครับ เราต้องวัดมาร์ก ตัดให้ได้ตามขนาด ของประตูใบนั้นจริงๆครับ อันนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ ตัดตกแต่งขอบนะครับแล้วก็จะเอาไปใส่ให้ลูกค้านะครับ ขอบยางก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไปใส่ให้ลูกค้ากันครับ ไปเลย ลูกค้าก็อยู่ไม่ไกลครับอยู่แถวนี้แหละ ใส่ขอบยางใส่ขอบยาง เอาไว้เอาไว้ นะครับเครื่องมือมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ลูกค้ากันนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย ลูกค้าอยู่ไม่ไกล ประมาณ แปดร้อยเมตรได้ครับ เจ้าของตู้เย็นนี้นะครับเขาขายพวก ข้าวสารนะครับผมซื้อข้าวสารเขาประจำ มาถึงแล้วครับ นะครับ มาถึงแล้ว มันจะขายพวกขายของชำอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็มาถึง บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตู้เย็น LG ครับ ป๊าบข้างบนครับ ป๊าบข้างล่างครับ โอเคเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่า ครับอะไรครับ ไปทางไหนครับ เข้าทางไหน อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ถ่ายวิดีโอครับ
เป็นหยัง มันสึกบ่ แผ่นมันสึกบ่
มัน มัน มันแข็งนะ มัน มันไม่ดูด นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มันแข็ง